เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน
ไม่ว่าเวทีไหนค่ะลำยอง หนองหินห่าวก็จะมากับภาพจำลำซิ่งสายเต้นแบบนี้นะคะแต่ช่วงนี้จะประเมินหน้างานค่ะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างโดยเฉพาะความพร้อมกับแดดและอากาศเตรียมมากกว่าเดิมเท่านึงเลยค่ะซึ่งหากเป็นงานในฮอลล์มีแอร์ฉ่ำๆเนี่ยอันนี้นับว่าหายห่วงแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะลำยอง หนองหินห่าวมีงานกลางแจ้งสามวันติดๆกันแล้วโชว์ครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเจ้าของเพลงเอาผัวไปเทิร์นก็บอกว่าจะต้องสังเกตอาการตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะว่าตัวร้อนขึ้นมากไหมหายใจทีกว่าเดิมหรือเปล่าและส่วนตัวจะเลือกเสื้อผ้าที่สวยเหมาะกับโชว์แล้วก็ระบายความร้อนดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ถือเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะต้องระวังฮีทสโตรกกันมากๆเลยอันตรายค่ะที่มากับสภาพอากาศร้อนจัดซึ่งเป็นช่วงเดือนที่ศิลปินนักร้องเขาก็รับงานสงกรานต์กันอย่างเต็มที่นะคะเฉพาะลำยอง หนองหินห่าวเนี่ยมีคิวทุกวันและแทบไม่ซ้ำเส้นทางกันเลยต้องเดินทางไปหลายภูมิภาคค่ะก็จะเตรียมพร้อมเพื่อให้โชว์อยู่บนเวทีกลางแจ้งได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เห็นข่าวที่เขาแบบ อะไรอะร้อนมากแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตอย่างเงี้ย ฮีทสโตรกใช่ไหมคะนั่นแหละเราก็เลยกลัวกลัวกลัวเราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานก็ไปถ่ายละครกลางกลางแดดด้วยแล้วนี้แต่ว่าทางทีมงานเขาดูแลเราดีทั้งกลางร่มทั้งพัดลมแล้วก็ คัดทีไรเขาก็ร่มก็จะมาทันทีคือเขาจะดูแลเราดีก็ก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะแต่ในการลักษณะการโชว์อย่างเงี้ยเราก็ อ่าพยายาม พยายามให้ตัวเองเย็นที่สุด อ่าอย่างวันอย่างมาวันนี้งานก็อยู่ในห้องแอร์ก็สบายอ่าแล้วทีนี้อย่างงานวันต่อมาก็ ก็จะกลางแดดและกลางแจ้งแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องดูแลเอาแต่ว่าพยายามอยู่ในรถตู้เยอะๆเอาค่ะค่ะ
ว่าจริงๆงานของงานโชว์ของพี่ลำยองมันเลี่ยงไม่ได้เพราะเราเป็นเพลงเร็วเพลงเต้น
เลี่ยงไม่ได้ใช่แล้วเพลงเต้นแล้วก็ร้อนด้วย เสื้อผ้าคือต้องให้น้อยชิ้นที่สุด
ระบายความร้อน
<laughs> สบายอาค่ะระบายความร้อนเอาล่ะค่ะแล้วก็คือ ก็ก็จะทำยังไงได้เนาะมันมันก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าเราเราอยากทำงานด้วยอะค่ะค่ะ
ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนนี้นะคะต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่ลำยอง หนองหินห่าวมีคิวถ่ายละครภูลังกายาวมาเลยค่ะแม้เป็นละครที่เล่าเรื่องแบบแฟนตาซีนะคะแต่ว่าส่วนฉากที่ลำยองไปถ่ายกลางแจ้งก็มีอยู่หลายแห่งตาม location ของกองละครเช่นไปสระบุรีไปนครราชสีมาก็เป็นช่วงที่ถ่ายละครสลับกับเดินสายคอนเสิร์ตโดยเฉพาะเมษายนนี้เนี่ยเหลือคิวว่างแค่สามวันเท่านั้นเองค่ะ